นอนกอดอก นอนกอดอก น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ คนสวย นอนกอดอกแล้วน้องเฝ้าอยู่เนี่ย น้องเฝ้าอยู่ นั่นตะดิ่งหางด้วยแมวหางตะดิ่งเหรอฮะมันรู้นั่นเนี่ยมันรู้นั่นเนี่ยฮะ แมวหางตะดิ่งเนี่ยอย่าคิดว่าไม่รู้นะ แมวหางตะดิ่งเลยเนี่ยฮะอุ้ยนอนยังไงอะ ผู้หญิงอะผู้หญิงนอนยังไงอะ น่ารักที่สุดเลย น่ารักที่สุดเลยน้องนอนเฝ้าอยู่นั่นนะกี้ อุ้ย อุ้ยตกใจคนสวย แมวหางตะดิ่งอ่ะนะติ้งดิ้งติ้งดิ้งอ่ะฮะ แมวหางตะดิ่งเลยเนอะ โอ้ นอนชมวิวเหรอ คนขี้ดื้อสิไหนดูสิ ว้าย หูมันฟังอยู่นะเนี่ยหูมันฟังอยู่นะเนี่ยแมวหางตะดิ่งเนี่ย